ครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำส่วนประกอบส่วนประกอบต่างๆของเครื่องนะครับ ครับปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ มีหน้าที่ในการเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ครับปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มควบคุมระบบแฟนหรือระบบ cooling นะครับ โดยระบบ cooling เนี่ยจะมีพัดลมอยู่ตรงบริเวณของตรงบริเวณด้านนี้นะครับ ครับ อันที่สามก็คือปุ่มตัวฮีเตอร์นะครับ ฮีเตอร์มีหน้าที่ในการเปิดปิดสวิตช์ครับทำให้ตัวแท่งความร้อนเนี่ยมันทำงานนะครับ ตัวควบคุม การทำงานของตัวอุณหภูมิครับ ตัว พี วี ด้านบนเนี่ยคืออุณหภูมิจริงที่เครื่องอ่านได้นะครับ ส่วนตัว เอส วี เนี่ย คือตัว ค่าที่เราเซตเพื่อให้ ค่าความร้อนที่ เครื่องเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่นะครับ เราก็เซตที่ค่าตัว เอส วี นะครับ ครับก็สามารถ กดขึ้นลงได้นะครับ ครับวิธีการในการเซตก็คือกดปุ่มขึ้นลงครับ แล้วก็รอให้ตัวเลขเนี่ย มันกระพริบหายไปนะครับ ตัวเครื่องเองก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ครับ โดยตัวแท่งความร้อนเองก็จะอยู่โซนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท่งความร้อนนะครับ ครับ ถัดมาก็คือตัว Speed Controller นะครับ หรือตัวควบคุมความเร็วของตัวสายพานนะครับ สามารถปรับให้ ช้านะครับ หรือว่าปรับให้เร็วได้นะครับ ครับ โดยความเร็วกับความร้อนของตัวสายพานกับตัวฮีเตอร์เองเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันนะครับทำให้รอยซีลเนี่ยมันสวยนะครับ จะต้องสัมพันธ์กันนะครับ ครับส่วนประกอบต่างๆของเครื่องก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไกด์นะครับ เวลาเราซีลเนี่ยตัวบ่าของตัวถุงเนี่ยควรจะอยู่ แนวเรียบด้านในนี้นะครับ เพื่อให้รอยซีลเนี่ยมันตรงสวยงามนะครับ ครับสายพานสีน้ำตาลด้านบนตัวนี้นะครับ ก็คือสายพานเทฟลอนนะครับ ครับมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ตัวถุงเนี่ยมาสัมผัสกับตัวแท่งความร้อนซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ตัวเส้นสีขาวตรงนี้ก็คือสายพานตีนตะขาบนะครับ ครับสำหรับตัวหมุนตรงนี้นะครับ สามารถหมุนได้นะครับ มีหน้าที่ในการปรับช่องว่างนะครับ ของตัวแท่งฮีเตอร์นะครับ โดยเมื่อแท่งฮีเตอร์เนี่ยถ้ามี ช่องว่างมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เราซีลไม่ติดนะครับ ให้เราดูช่องว่างตรง gap ระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะครับ ต้องห่างกันไม่เกินหนึ่งมิลนะครับ ครับตัว cooling เองก็เหมือนกันนะครับ สามารถปรับได้นะครับที่ตรงนี้นะครับ ครับในส่วนของตัวสายพานนะครับ สามารถปรับขึ้นลงระดับได้นะครับ โดยการคลาย เอ่อตรงบริเวณด้านหน้าของเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นได้นะครับ ครับ ที่ฝั่งขวาของเครื่องเนี่ยสามารถปรับได้เลยนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายเองนะครับ จะต้องคลายทั้งหมดสองที่ก็คือหนึ่งเนี่ย บริเวณตรงหน้าเครื่องนะครับ ครับต้องคลายออกนะครับ ก็คลายจุดนี้นะครับ จุดที่สองก็คือบริเวณด้านในที่เป็นสีดำตรงนี้ครับ เราต้องเอาคีมล็อกมาคลายก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปรับขึ้นได้นะครับ ครับนอกจากนี้เองเนี่ย ตัวของสายพานนะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ โดยการคลายที่ตัวหมุดด้านข้างครับ ด้านข้างด้านข้างคือเครื่องเองเนี่ยก็จะมีหมุดด้านข้างอยู่นะครับ ครับ ให้เราคลายจุดนี้นะครับ เมื่อคลายออกแล้วเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะครับ ให้คลายทั้งสองข้างนะครับ มีทั้ง ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ครับ เมื่อเราคลายแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดึงออกมาได้ครับ ครับ การดึงเข้าดึงออก หรือระยะนะครับ ให้เราคำนึงถึงเรื่องของขนาดของถุงให้เหมาะสมก่อนนะครับ เพื่อการซีลเนี่ยจะได้ซีลได้ง่ายนะครับ ครับ เมื่อเราได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วเราก็ล็อกนะครับ ครับ ตัวตัวนี้เองก็จะเป็นลูกกดลายนะครับ ทำให้เกิดลายที่เป็นลายรอยตารางที่ตัวถุงนะครับ ครับ ตัวด้านล่างเองก็จะเป็นลูกยางนะครับ ในกรณีที่เกิด ตัวถุงเนี่ยลูกยางมัน ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เราสามารถกดได้โดยปรับที่หมุดตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดมากเกินไปเนี่ยตัวลูกยางด้านล่างเองมันก็จะเกิดการสึกนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันของเครื่อง แล้วก็หน้าที่ต่างๆของเครื่องนะครับ